วันนี้เรามาทำเมนู ง่ายๆสบายๆอีกเช่นเคยนะคะ เรามาทำเมนูไก่นึ่งแฮมดีกว่าค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ง่าย อร่อย ต้องครัวคุณย่าพาชิมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เนื้อไก่ หกร้อยกรัมค่ะ
สองร้อยกรัมค่ะ มิรินค่ะ มิรินนะคะ ผสมผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนเกลือนะคะ คุณย่าก็เอามาหมักไก่นะคะ ไก่นะคะล้างให้ไปแห้งนะคะ คลุกกับเกลือครึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ หมักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราไก่อันนี้คุณย่าก็หมักเกลือไว้ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ คุณย่าก็กำลังจะเอาไปนึ่งค่ะ นึ่งไก่ สิบ นาทีหรือจนกว่าไก่จะสุกนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่เมื่อกี้หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเนื้อไก่นะคะ มิรินนะคะ นี้ คุณย่าผสม น้ำผึ้งไป ครึ่งช้อนชาค่ะ มิรินหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้เราก็จะหมักไว้นะคะ เราคลุกเคล้านะคะ ให้น้ำตาล แล้วมิรินเข้ากันดีนะคะ วางไว้อย่างนี้ค่ะ พักไว้ก่อนผักชีนะคะ เราไว้แต่งหน้าค่ะ ไทยนี้ก็เช่นกันค่ะ ไว้โรยหน้าเหมือนกันพร้อมกับผักชีค่ะ พอน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไก่ลงไปนึ่งเลยค่ะ จากนั้นปิดฝานะคะ เรา จะนึ่ง สิบ นาทีค่ะ มาดูกันนะคะว่าไก่เราสุกหรือยัง เราก็เอาไก่มาพักไว้ก่อนนะคะ นำแฮมค่ะ ลงไป นึ่งต่อนะคะ เรานำแฮม เอ่อนึ่งแล้วใช่ไหมคะ รอ ให้แฮมนุ่มนะคะ ส่วนน้ำ จากเนื้อไก่ที่เรานึ่งนะคะ เทใส่กระทะไว้ค่ะ เราจะมาทำน้ำเกรวี่กันนะคะ เราก็มาหั่น ชิ้นไก่ ตอนนี้แฮมได้แล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ในกระทะเนี่ยค่ะ ผสมกับ น้ำของไก่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติมลงไปใน แป้งนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ คือเกลือนะคะ ความเค็มอ่ะให้เติมตามชอบนะคะ แค่นี้ค่ะได้แล้วนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ เรามาจัดกันค่ะ ตามด้วยแฮมค่ะ เราก็นำพริกไทยอะค่ะ ใส่ลงไปในน้ำแกรวี่นะคะ แล้วเราก็ผสมให้ได้อย่างนี้ค่ะ เราก็มานำน้ำแกรวี่อะค่ะ ราดลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้เนื้อเนื้อหน้าอกของไก่ไม่มีไขมันค่ะ ทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ อิ่มท้องและสุขภาพดีค่ะ มาชิมกันดีกว่าค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ นิดนึง เพราะว่าเนื้อไก่ตรงหน้าอกเนี่ยค่ะ ไม่ทำให้อ้วนเลยนะคะ เพราะเป็นโปรตีนนะคะ แต่ไม่มีไขมันค่ะ กับคนที่ดูแลรูปร่างนะคะ เมนูสุขภาพวันนี้นะคะ ลองไปทำกันนะคะ ไก่ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไก่นึ่งแฮมของคุณย่าเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย